สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เขตชัย เสือวรรณศรีนะครับ เป็นหมอเฉพาะทางทางด้านระบบประสาท โดยเฉพาะในเรื่องของความจำครับ เท่าที่เราทราบตอนนี้นะครับ ก็เกิดจากโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันไปจับอยู่ที่เซลล์สมองเรานะครับ และทำให้เซลล์สมองส่วนนั้นนะมันมันเสื่อมลงไป โดยเฉพาะไปโดนเรื่องของความจำก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยากรู้ว่าทำไมมันถึงไปจับ ทำไมไอ้โปรตีนนี้มันถึงมาเยอะกว่าปกตินิดหน่อยเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามดูว่าเอ๊ะมันคือเป็นตัวเหตุต้นเหตุจริงๆ หรือมีอะไรที่มันไปกระตุ้นตรงนี้หรือเปล่า ตอนนี้ที่เรายังยังป้องกันไม่ได้เนื่องจากเรายังไม่มีคำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทำไมไอ้โปรตีนตรงนี้มันถึงเยอะในคนที่เป็นอัลไซเมอร์ รู้แค่ว่าในคนสูงอายุคนที่อายุมากขึ้น โอกาสที่จะเกิดในนี้มันก็เยอะขึ้น ตอนนี้ก็มีงานวิจัยอีกเหมือนกันเยอะแยะไปหมดเลยที่พยายามดูว่าเอ๊ะอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้โปรตีนนี้ออกมานะครับ บางคนมองว่าเอ๊ะเป็นเชื้อบางตัวไหมเชื้อเล็กๆน้อยๆที่มันแทรกซึมขึ้นไปในสมองแล้วทำให้กระตุ้นโปรตีนตัวนี้เพื่อจะมากำจัดไอ้ไอเชื้อตัวนี้หรือเปล่า พอมีโปรตีนตัวนี้ออกมาเยอะๆเข้ามันก็เลยไปจับที่สมอง อันนี้เป็นเป็นสมมติฐานหนึ่งนะครับ จริงๆมีอีกหลายสมมติฐานเลยนะครับ ซึ่งถ้าวันหนึ่งเรารู้ว่าจริงๆโปรตีนนี้เกิดจากอะไรเนี่ย ก็มีโอกาสที่เราจะป้องกันได้ครับ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทาง Facebook Instagram และ YouTube ครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ